สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับ NongNang Channel มื้อนี้น้องนางพาทุกคนมา กินตำส้มกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ตำเองเนาะ มากินอยู่ร้านเนาะซึ่งว่าเราก็บ่ได้มาผู้เดียวหรอกเรามากับตากล้อง เรามีตากล้องตากล้องพามาเลี้ยงเนาะมื้อนี้ <laughs> จักหน่อยเดี๋ยวเราสิให้เบิ่งตากล้องว่า ตากล้องสิเป็นไผเนาะ อาหารเราก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บจักหน่อย ยังมีทอดเอ็นไก่อยู่เนาะเราสั่งมาสองอย่าง มีตำส้มจะเป็นตำทะเล ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกเนาะ นี่ แล้วก็มีทอดเอ็นไก่อีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้มาเสิร์ฟ กินกับเป๊ปซี่เย็นๆชื่นใจ บรรยากาศก็งามงาม ตีนภูอีก ตีนภูมะโรงเนาะ งามหลาย
หอม มาเด้อกินทอดเอ็นไก่อ่ะยังทันเลยสบายดี กลับทักทายสวัสดีทุกคนกันแล้วกันเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ช่อง น้องสาวซึ่งว่าก็โดนโดนบ่ได้ออกกล้องนำเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าอ่ะพาเพิ่นมาเลี้ยงจักหน่อยหนึ่งเนี่ยก็สิมีตำส้มแล้วก็ทอดเอ็นไก่ วิวโคตรดีเลย วิว ทุ่งนาบวกกับสันภูเขา เออ อันนี้ก็สิแม่นอยู่ทางเมืองจำปาสักภูนี้เขาเจ้าก็เอิ้นว่า ภูมะลงงามสูงส่งงามโสภาอ่ะบ่เว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวเราสิให้เจ้าของช่องเพิ่นโซยตลาด
ลงมือซิมตำส้ม จะแม่นกุ้งสด ลองก่อน ตอนปลาหมึก
อืม แซ่บบ่
อืม กุ้งหวานหวาน ต้น อืม อ่ะ ใครกินต้องมา <laughs> มาเด้อทุกคนมากินนำกัน แซ่บหลาย อู้อากาศดีขนาดเนาะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เอื้อยพามาเลาะ มาเลาะตากอากาศ <laughs>
ฝนตกนี่งามเป็นงามเลยเพราะว่าขี้เฟือมันก็สิกระทบกับภูอะนะ
งามขนาดเนาะ ป๊าด บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ว้าวโคตรดี ในตลาดแย่บ่
บ่แม่นดอก บ่มีแนวซื้อ
แต่มีเห็ด ไม่อยากให้จบใช่ไหม
ง่วงมันมาขอสามสานี่มีมันแหน่สามสา บีบดีแล้วสามสา <laughs> ขอสามสาอยู่กลางทาง
<laughs> ต้องรถบรรทุกก็จะเฮ็ดมันจั่งใด
เป็นยังไงหัวคอได้อะ
โอ้ยว่าหมอกมันเปื้อน มันบ่ขี้เฟือ ขี้เฟือลงต่ำขนาดต้องใช้ฝนสิตกแล้ว เดี๋ยวไปเจอตั้งแต่หมอกก็เลยว่าอันหมอกก็ขี้เฟือก็เลยว่าเว้าใส่กันเลยแยกบ่ออก นี่สิเป็นขี้เฟือเด้อบ่แม่นหมอกเด้อ
ขี้เฟือนี้มัน มันเป็นแบบใด
เห็นดิ
<laughs> มันมองอันนี้มันเป็นจั่งใด
หมอกมันก็คือไอน้ำที่ลอยอยู่ต่ำ ซึ่งว่าขี้เฟือก็คือเมฆที่แบบลอยตัวอยู่สูงเขาก็เอิ้นว่าขี้เฟือ
อ๋อ
ประมาณนี้ล่ะจ้า
มันจับตัวกันเป็นก้อนแต่ว่าขี้เฟือ
แม่น
บัดหมอกอะมัน ละลายไปทั่วบ่
มันก็บ่แน่ถ้าเจ้าขึ้นไป อั่น อยู่จุดที่ สูง ทะเลหมอก
อ๋อ
เออ อยู่ที่สูงกว่าอัน หมอกก็เห็นทะเลหมอก
ตอนนี้เราก็ สิไปต่อหาแนวกินอีกเนาะ ไปกับเอื้อยคือเก่า
อันนี้วันซินนี่นี่เห็นเขาเจ้าขายคันบักเบงอยู่ แต่ก่อนน้องนางก็มาขายคันบักเบงอยู่แคมทาง แต่ว่าตอนนี้ น้ำมันรถคือบ่มีเนาะ
<laughs> ตกลงมันเกี่ยวหยังกับการบอกเบรกน้ำมันรถ <laughs> ใจ จะก็สิไปกลับไปไว้
<laughs> ไปกลับไปไวให้มีน้ำมันรถ
เออ
ขายตามปั๊มไวๆนะ มีขายอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็ขายช่วงนั้นเช้าๆ มีเนาะปั๊มนี่
คือสิมีอยู่อันนี้รถจักรของเขา
จักมีจักบ่
แม่น
มีจักค่ะ
แม่นบ่
มีมั้ย
เออแม่นอยู่
โอเค
เราหาน้ำมันรถนี่ก็ สำเลาะหาเห็ดอยู่ป่าเนาะ
นี่นะว่า
ความหายาก
<laughs> หลุนเป็นรุนอยู่ อันนี้นิดนึง สิบเก้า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  สี่แสน สามสี่ บวกสองว่าเงินบ่พอ โอ้ยเนาะตุ่มบัดโต เป็นเงินบาทก็ พันหนึ่งเนาะ
แม่น
อืมพันหนึ่ง แม่นบ่วะพันหนึ่งมันก็สี่แสนห้า เออ
อืม
เอาอะไรสักพันหนึ่งซะแล้วไป
เขาลงให้เขาเอง
ไปเฮา พันหนึ่งประมาณสี่แสน สามสี่สิบพันนี่แหละเพราะว่าอันมื้อนี้เรทเงินมันลงเพราะแต่ละมื้อมันก็ขึ้นลงบ่เท่ากัน
จะกินจังไดนี่ไข่ไก่บ่เคยกินนี่ ใส่หยังก่อนนี่
โอ้เดี๋ยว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 แป๊บนึง
<laughs> ถามเจ้าของร้าน เจ้าของร้านนี่เป็นคนเวียงจันทน์เนาะ
มันจะว่าเขาเอาน้ำซุปใส่ก่อนแล้วก็ปรุงพวกปลาแดกนี้
ใส่ตำมักเนาะ
เออใส่ตามมากแล้วเจ้าก็ซีมเอาซีมเอาแล้วเจ้าก็ค่อยเอาถั่วงอกเอาผักอันนั้นลงข้าวปุ้นลง
อ๋อ
<laughs> ใส่กินบ่เป็น
ง่ายๆเออมันจะว่าเขาปรุงคืออันนี้นี่มันมันเน้นน้ำแก้วขิงไง
โอ้โดย
แก้วขิงเขาก็ปรุงเอาแล้วมันมักส้มมักหวานมันปรุง
โดย
สั่งมาแล้วก็กินบ่เป็นเออ <laughs> อันนี้คือข้าวปุ้นน้ำแจ่วปกติแล้วก็สิเห็นตั้งแต่อยู่เวียงจันทน์เนาะ
ทางบ้านน่ะกินบ่เป็น
แต่ว่าตอนนี้มีอยู่ปากเซแล้วเด้อ
แม่น
น้องนางก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวมาจัดจักหน่อยหนึ่ง
หลายคนอยู่เขาเจ้าก็บ่มีจะกิน
<laughs> กินครั้งแรก ตอนนี้เราก็ได้ออกจากร้านข้าวปุ้นแจ่วขิงแล้วเนาะ
แซ่บหลายบ่เคยกินจักเทื่อครั้งแรกถือว่า โอเคผ่านอยู่ถูกปากอยู่ถูกปากบ่
อืมมาถึงปากมาถึงดัง
<laughs> กินทั้งปากเนาะมันก็ถูกปากกัน
ซื้อว่าเลขเลขออกก็แบบนี้นะ
บ่ย้านถูก
ว่าอยู่
จั่งใดสิถูกปะให้เขาถูกซะ เดี๋ยวเราก็สิได้ทำการกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวน้องนางก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องนางเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย